ก็แคมเปญนี้ก็ตั้งใจจัดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเกี่ยวเนื่องกับ สามสิบ ปีนะเป็น สามสิบ ปีของ ดีโด้ Always Up เราจะ up ทางไหนดีคราวนี้อย่างแรกเลยเราควรจะ up look นะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะเลือกพรีเซนเตอร์ให้ตรงกับตัวสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็พอดีบังเอิญนะคะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ย ทั้งคู่เลือกไม่ออกจริงๆ ปกติแล้วจะใช้พรีเซนเตอร์ท่านเดียวเนาะแต่รอบนี้เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วคราวนี้น้องทั้งสองคนเนี้ยค่ะเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีแฟนเป็นแบบร้อยล้านวิวสองคนบวกกันเกือบสามร้อยล้านนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ดีโด้เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จัดแคมเปญนี้ขึ้นมาทำให้สองค่ายได้มาเจอกันเข้าใจว่าวันนี้เป็นเวทีแรกเนาะที่ทาง อาร์ เอส Grammy ได้มาพบกันแล้วก็มา featuring กันนะคะ อันนี้ก็เป็นแคมเปญของ ดีโด้ Up Look ใหม่นะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแคมเปญในปีนี้นะคะ แล้วก็ คิดว่าตลอด สามสิบ ปีเนี่ยเราผ่านมาถึง สามสิบ ปีเนี่ยมี ความสำเร็จแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วก็ทันสมัยขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายอยากให้ฝากถึงการ up look ใหม่ของดีโด้หน่อยค่ะ ฝากให้ถึงกับเอ่อผู้ชมทางบ้าน
ก็คาดหวังนะคะว่าสิ่งที่เราเลือกนะคะ ตั้งแต่คัดสรรสิ่งที่ดีๆบรรจุขวดแล้ว อันนี้เราได้การยอมรับแล้ว แต่ในแง่ของการ ใส่เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยก็ฝากว่า คนผู้ที่ออกแบบเนี่ยได้คัดสรรสีสันนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ ที่จะ ชุ่มฉ่ำสดใสนะคะ แล้วก็ ดีโดก็ยังจะมอบความสดชื่นสะใจนะคะ ผ่านน้ำทุกขวดของดีโดค่ะนะคะ แล้วก็ผ่านเสียงเพลงของน้องๆทั้งสองด้วยนะคะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถามคุณเบิ้ลกับคุณโจอี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ดีโด้ในครั้งนี้คะ
ดีใจครับ จริงๆเราก็ชื่นชอบดีโดตั้งแต่เด็กแล้วก็พอโตมาเรายิ่งรู้จักว่าดีโดมีความ
ครับ
mass มากๆในเรื่องของชื่อที่ติดแล้วก็รสชาติที่อร่อยครับแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนในการนำเสนอทั้งตัวรสชาติแล้วก็การ
อืม
up look ใหม่
ครับ
ก็ขอบคุณนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่เห็น อ่าความสามารถแล้วก็เห็นว่าพวกเราสามารถเปลี่ยนแปลง up look แล้วก็นำเสนออะไรให้คนมารักดีโดมากขึ้นครับผมก็ดีใจมากครับ
ก็เออผมก็ก็ดีใจครับแล้วเพราะว่าเราเหมือนพูดง่ายๆว่าแบบจากผู้บริโภคจนวันนี้มันมาถึงเรามาเป็นพรีเซนเตอร์มันเป็นอะไรที่เกินฝันมากครับต้องขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะครับที่วันนี้มันมันก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าเพราะว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยได้เป็น
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสของดีๆของน้องๆอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็คือความมุ่งมั่นที่เขาตั้งใจทำเนี่ยมันทำให้เขาสำเร็จในวันนี้อะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาเอาจุดแข็งออกมาเนี่ยต้องบอกว่าน้องโจอี้เป็นคนที่เสียงเพราะพอใครพูดถึงก็จะบอกว่าจำเสียงโจอี้ได้ แล้วก็เพลงดังของน้องก็มาด้วยนะคะ ขณะที่คุณเบิ้ลเองก็เป็นคนขี้เล่นเสียงเพราะไพเราะและเป็นนักแสดงด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเหมาะมากในการที่จะจับแบรนด์นี้นะคะ
ขออีกสองคำถามทั้งสองคนได้ up look ใหม่ด้วยเป็นยังไงบ้าง
รู้สึก
อ่ะ
เอ่อ
อ่า
จอกก่อนจอกก่อนจอกก่อนเร็ว
เจ้ากันนะเจ้า
จอกก่อนละ
เฮ้ยผมเจ้าไปไป
ให้จอกก่อน
ไปจิรอบเจ้าโอเคผมก็นี่ก็ก็เป็นลุคใหม่ที่ไม่ค่อยได้แต่งที่ไหนก็รู้สึกท้าทายแล้วก็ก็แบบอ่าดีใจครับที่ที่เราได้บางทีเราก็อ๋อตรงนู้น <laughs> บางทีบางทีเราก็ได้เปลี่ยนลุคบ้างเผื่ออ่าแฟนๆจะได้เห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยลุคใหม่นี่มันสดใสพร้อมกับดีโดมันเปลี่ยนไปพร้อมกับดีโดอะไรแบบนี้ครับก็ฝากทุกคนอ่าดูลุคใหม่ของดีโดแล้วก็ลุคใหม่ของผมด้วยนะครับ
ใช่
ครับก็
ถามขอขอถามเรื่องการใช้พิณที่อยู่ในโฆษณาหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าทั้งสองคนอ่ะ มีภาพลักษณ์เรื่องพิณค่อนข้างชัดเลยแล้วโฆษณาชุดเนี้ยได้ใช้ด้วยอ่ะ
อ่า
ใช้ใช้นะครับเนาะเพียงแต่ว่าการที่เรากินตอนเด็กๆก็จะเป็นการกินเพราะรับรสชาติ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอโตมาเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องกินทั้งรสชาติแล้วก็มุมกล้อง <laughs> ก็เลยมีความ mass มากขึ้นแต่จริงๆท่ามันมาจากท่าพื้นฐานที่เป็นความจริงที่เราชอบกินอยู่แล้ว
โจอี้ล่ะคะ
ครับ
พินพินพิน
อ๋อพินโอ้ผมลืมคำไอ้พิน
พินหรือกิน
พิน
พิน
อ๋อนึกว่ากินไม่ผมได้ยินว่ากิน
เอาห้าสี่สามใหม่
พิน
อ้าวพินอ๋อพิน
อ๋อพิน
ใส่พินที่ให้
แล้วเบิ้ลเลย
พิน
ให้โจอี้
อ๋อพินพินโอเคเริ่มใหม่ห้าสี่สามสอง
อ่า
สำหรับเรื่องพิณนะครับก็จริงๆผมชอบเล่นพิณมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วพอโตมาได้เข้ามาวงการนักร้องแล้วก็นำพิณมาเป็นโชว์กลองยาวในคอนเสิร์ตครับแล้วยิ่งมาเห็นคุณโจอี้นำพิณมาเล่นเรารู้สึกว่ามีคนที่ชื่นชอบเหมือนเราอยู่นะจริงๆมีมันมีหลายคนที่เล่นมากกว่าเราเป็นทั้งอาจารย์ทั้งครู
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าเราเป็นเด็กยุคใหม่ที่มีที่สว่างที่สามารถที่จะนำวัฒนธรรมของอีสานมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ดีใจครับน้องโจอี้ได้มาทุกคนก็เห็นว่าเบิ้ลกับโจอี้ชอบดีดพิณก็เลยเอามาใส่ในโฆษณา
ครับ อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นโฆษณาที่ม่วนๆกับม่วนๆเออสดชื่นม่วนๆครับใช่ครับ
อืมมวนมวน แมนครับแมน
อันนี้เป็นของรักของห่วงเราด้วยไหมคะ
พิณที่มอบให้โจอี้ใช่ไหมครับเป็นพิณที่ผม ซื้อตัวแรกเลยครับ ตัวแรกที่ซื้อมาทำงาน แล้วก็ผมรักษาไว้ช่วงที่ผมรับราชการทหารผมไม่ได้ใช้เลย ผมต้องให้คนอื่นเอาไปขัดไปเกาไปเปลี่ยนสายตลอดจนมาหาผมว่ามันหาเงินให้ผมจนผมสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้ครับ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่พิณใหม่แต่ผมรู้สึกว่าพิณพิณมีครูอะครับ พออยู่กับคนที่ดี แล้วเรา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 สามารถพาเขาไปเจอคนจริง ๆ ไปได้เงินจริง ๆ ไปเจอชื่อเสียงจริงๆ เราก็อยากมอบสิ่งนี้ให้กับคนที่กตัญญูแล้วก็มีความฝันแล้วก็ทำสิ่งที่คล้ายๆเราให้เขาไปต่อยอดต่อเผื่อวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นนักร้องที่ดังค้ำฟ้าตลอด แต่อยากให้โจอี้เขาได้ใช้ตรงนี้เพราะเราก็ชอบเพราะเราก็มีพิณหลายตัวครับ ถ้าได้ตัวนี้ที่ตัวที่เรารักไปอยู่กับคนที่
ครับ
เรารักเหมือนกันก็อาจจะนำพาชีวิตเขาดีขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคำถามสุดท้าย เดี๋ยวจะได้ส่งพี่ลิลลี่
ใช่ครับ
ช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีโด้ลุคใหม่หน่อยค่ะ
คุณโจอี้จัดเลย
ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ก็อย่างที่บอกครับผมอยากให้อ่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำผลไม้เครื่องดื่มของของคนไทยคู่กับคนไทยไปนานๆนะครับก็ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่เราอ่า อ่าเขาเรียกว่า
อ่า
บริโภคสิ่งที่เป็นอ่าของไทยนะครับผม
น้ำผลไม้สัญชาติไทย
แต่น้ำผลไม้สัญชาติไทยผมคิดว่าทุกคน อ่า ดื่มและอนุรักษ์ไว้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็รสชาติก็อร่อยมากๆแล้วก็มีปรับเปลี่ยนลุคแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ
นอกจากจะให้คนไทยทุกคนอนุรักษ์แล้วก็รสชาติน้ำดื่มผลไม้ที่เป็นของไทย ผมเชื่อว่าการอัพลุคครั้งนี้ น่าจะต่อยอดทั้งต่างประเทศด้วย แล้วก็เอฟ
ครับ
ซี ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มน่าจะมารู้จักดีโดมากขึ้น แล้วก็อยากรู้ว่าทำไมพรีเซนเตอร์สองคนนี้ถึงอัปเดตแล้วก็แนะนำขนาดนี้ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ ช่วยพูดสโลแกนให้หน่อยค่ะ
แน่ไปลืมล่ะ
ไอ้
อันนั้นก็ดี
ดีโด
ม่วนม่วน
สดชื่นมึนๆ
ใช่แม่
สดชื่นม่วนม่วน
สดชื่นมึนๆสดชื่นม่วน
สดชื่นมื่นมื่นสดชื่น
ดี
ๆอ๋ออ๋อเอาคำท้ายเลยดีโดอัพลุคใหม่สดชื่น
ม่วนม่วน
ดีโดอัพรุ่นใหม่
สะใจม่วนๆใช่
เออสดชื่นสะใจดีโดอัพลูกใหม่สดชื่นสะใจม่วน
เอาคำท้ายครับ ดีโดอัพลุคใหม่
อ๋ออ๋อ
สดชื่นสะใจม่วนๆ
ๆดีโดอัพลูกใหม่สดชื่นสะใจม่วน
หนึ่งสองสามดี
สองสาม
ๆดีโด
โดอัพลุคใหม่
อัพลูกใหม่สดชื่นสะใจม่วนๆ